ผู้รักของฉันจึงเลย
อ่าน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 ก่อนบอก
ก่อนนี้ตรงเหรอ
กี่โมง กดเหมือนกันเหรอ ก็จะดีหรือเปล่า ไม่ใช่ไม่ใช่วันนี้วันพฤหัส พฤหัส เออทุมุทุหันหน้าพูดแล้ว
นี่เหรอ ไม่เคยอย่างแรก
อันแรก
วันกะ
ไหนอะ กดกันเนาะ
เนี่ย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  กระพริบอยู่ วินาที นี่
วันเปลี่ยนเลย เปลี่ยนเป็น เปลี่ยนเป็น เอ่อสิบ
สิบอะ
อืมเอ้ยเก้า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 
เดือนสิบ เข้า
เก้าเดือนสิบเอ็ด อ้าวแอดมินมาแล้ว โอ้ สุดยอดเลย ไม่มีอะไร
นี่แล้วเหรอ
นี่ไม่รู้
ทำไมคุณแตกตึงอ่ะ
ไม่ใช่จะขยับให้แอดมินไงครับ
หัว
อ๋อ คือว่าเห็นเรามาก็เลยแตกตึง สวัสดีครับ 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 พี่ กำนันกับพี่หญิงกำลังเอาตะกร้ามาอยู่ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงโอ้ยมีตะกร้าอยู่นี่ มีมีอาหารช้าง
ที่ไหน
ห้าอันพี่กำนันกับ พี่หญิงกำลังเอามาค่ะ
อ๋อของมาได้เลย
ใช่ใช่วันนี้พี่ให้ เขามาส่ง
อ๋อครับ ห้าตะกร้าเลย
ห้าตะกร้า ห้าซาเดี๋ยวเก็บซาเก่าไปคืนเขาด้วย
นี่เห็นว่าเนี่ย
เออของวันอังคารแล้วอ่ะ ครับ รอก่อนสิ
รอก่อน
คุณยายบัวคำมาจับมือเด็กๆ อ๋อ
เท่เลยดูเท่เลย
เฮ้เร็ว
เท่เลย
เฮ้เขาด้วย
เท่แล้ว
โอ้ที่ชาร์จแบตไม่ได้เอามานะนะ เอา คราวไหนคุณอำนาจเอานั่นมา
ไปคนหลวงมา
เออ ก็ว่าอะไร อยากเห็นวิวเด็กๆ อ๋อ เราไม่ได้ดู ไป โอเค ถูกก็เฮกับเขาด้วย ไปแล้วค่ะไปละ หนึ่งพันคนแล้ว
ขอบคุณในกาแต่แค่ตัว
หืม โอ้รอ เขาซื้อนาฬิกามาให้รอ แสดงว่าจะได้มีเวลา
นี่เอา ปีแอดแอดแอดมินคนนั้น
เป็นคน รอ
สีแดงเงี้ย
มีไม่ที่จากนราธิวาสมาบอกว่า ซื้อของมา
อันนี้กา
ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ขนมกินเล่นหวานแดงอบกรอบ
ดีขึ้นในตัว
จากอะไรเอ่ย กรอบรอยประจวบ เอามาแล้ว
กระถามาแล้วเฮ้ยใจ ขา
อันนี้ไม่อันนี้เสียงเข้าเลยเข้าแล้วใช่ไหมคะ
เอาเลย
โอเค เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศไปก่อนนะคะ
ไม่โดน ก็คือ อันนี้เราเก็บไว้ก่อนใช่ไหม
ได้ไหม เออ เอาให้ดูเก็บไว้เลย
เดี๋ยว
ตั้งไว้ได้เลยว่ะ
งงแล้วว่ะ
สลับเลนส์เป็นเลนส์วายได้เลย
อีกสามนาทีค่ะ
เลนกลับกัน
หรอ
เอาเลยมาเลย
ก็คุณภาพเหรอ
ไม่ก็ถ้าพี่จะไปหาแก้มแรงก่อน
ก็เป็นคุณภาพของเลนส์วายอ่ะ
อืม โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเลยนะคะ
จะซูมก็ได้
เมื่อกี้ทุก็เฮกับเด็กๆด้วย
อุ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรเฮ้ยเหรอ
เออ
อุ้ยนี่น่ากินจังเลย
แล้วกำลังงงว่าเขาเฮทำไม
อุ้ยน่ารักทานทุกอย่างเลย
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
หนึ่งสองสามเฮ้
อันนี้คืออย่างของ
เฮ้ยนี่ไงคือ
ของของแม็กเองตั้งแต่ล่างเครื่องใหม่มันก็มาใช่ไหม
เหมือนอัปเดตใหม่ ด้วย
มาแล้วเปิดเสียงแล้วเรียบร้อย
อ๋อเหรอคะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้อันนี้เอาบังลม
เอาวางลงเหรอ
ขนาด
อะไรนะ
อ๋อนี่นี่เนี่ยครับ
มา
เออเดี๋ยวนะอันเนี้ย
อันนี้ทุกคนลุมไม้เลย
โอ้ อันนี้ทำไมมันสีม่วง
เดี๋ยวจะ
เอาตายละ
มาตรงนี้อันนี้ได้ไหม
อุ้ยตายละอุ้ย
อันนี้ไป
นั่งแรงไม่ได้ เจ็บอยู่ค่ะ
ต้อง
มาหันมาใส่หน้ามันจะ
กำลังเปิด
การ
ตัวเดี๋ยวกล้องจะมานี่
เขาเรียกอะไร
ไม่ก่อนวะ
กล้อง
เปิด
แผลสดเหรอ
โทรศัพท์ แผลสดแผลไฟไหม้
มาหันหน้ามันจะ
น้ำร้อนลวก
สวัสดีครับนุ๊ก
การอ่ะ
ใช้เย็นมาก
เย็นมากเย็นมาก
เจ้าของโอ้ยโทรศัพท์ใหม่
เจ้าของโทรศัพท์ใหม่
อ่ะเดี๋ยวเปิดก่อนสิ
เจ้าของเดียวกับยีราฟอ๋อแล้วแต่ละ
ยังไม่เปิดเลย
ไลฟ์หรือยัง อ๋อ สวัสดีค่
ว่าว่า
สวัสดีค่
ะ
สวัสดีครับ
ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เข้ามาแล้ว หนึ่งพันสามร้อย ท่านนะคะ แล้วก็วันนี้มีเอ่อ เอฟ ซี ขอบสนามด้วยนะคะ
อันนี้หรือเปล่านะ
ใช่แหละเอาตั้งอีกเออ
สวัสดีทุกท่านค่ะ ตอนแรกหนูนึกว่าเคอรี่ค่ะพี่
ตั้งตรงนี้ก็ได้นะ
ขอโทษทีค่ะ หนูว่าอ้าว มากับนักเรียนหรือเปล่าอย่างนี้
<laughs>
อ๋อ
เป็นสีส้มส้ม
นี่เสื้อทีม เสื้อทีม
สวัสดีทุกท่านนะคะ
อ่
อ๋อเสื้อทีม
ขณะนี้เว
า
นะคะ
ลา สิบห้านาฬิกานะคะ
อ๋อ ช้างสี่งาด้วย
ใช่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 
นี่นี่
นี่นี่นี่เดี๋ยวอีกหนึ่ง
ค่ะ อ่ะ
เออ เอฟ
เวลา
หนึ่ง
ซีช้างสี่งาด้วยนะคะ
เดิมนะคะ ตามติดชีวิตพลายศักดิ์สุรินทร์นะคะอ้าวตาย
หรือบอกแล้วเนี่ย ต้องห้ามต้องห้ามขยับ
เออ
บาหันบาหัน
เดี๋ยวขอ ขอประทานอภัยมณีค่ะเกิดความผิดพร่องทางเทคนิค
ต้องขออภัยนะคะพอดีเออ
แอนตาซินแจกหรือเปล่ามีแตกไหมไม่มีนะ
หญิงเพิ่งกลับมาจากพระพลาสวรรค์ เออหญิงอาจจะแบบลืมไปหน่อยว่าเสียงที่บนสวรรค์กับเสียงที่เนี่ยมันเลเวลต่างกันนะคะ
ใช่
ถ้าที่สวรรค์นี่แบบ
โทรศัพท์เกือบแตก
หญิงเอวไปหนึ่ง
เห็นมองฟ้าแล้วแต่เกี้ย
ไม่ ยกแบบยกแบบปรึกษากันเลยอ่ะ
เออ
มือก็ความไม่ทัน
เออ
เนาะวันนี้อ่ะวันนี้
อ้าวเมื่อกี้ถึงไหนแล้วอ่ะ
หลายท่านบอกว่าทักทายวันนี้มามากันครบสามนะคะ
ครับ
ก็ต้อนรับเข้าสู่ตามติดชีวิตพลายศักดิ์สุรินทร์นะคะ
ใช่ใช่
กับแอดมินสามคนและก็ทีมงานนะคะแอดกระต่ายแอดก่อแล้วก็รวมถึงพี่ควานเรา
ครับ
พี่นุกนั่นเองนะกำลังสารวนกับการจัดแบ่งอาหารนี
ค่ะสวัสดี
่
เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย ท่านนะคะ ที่ที่อยู่ทางบ้านนะคะ แล้วก็เอฟ
ค่ะ
ซี ที่มาเอ่ออยู่ขอบสนาม
หนึ่งหมื่น
ใช
นะคะ
่
ครับสวัสดีครับ
เอฟ ซี ขอบสนามของเรานะคะ ก็ มาวันนี้มีมีเห็นหนึ่งท่านบอกมาจากนราธิวาส
ใช่
ค่ะ
เออ มาจากนราธิวาส
คุณเขาน่าจะยืนอยู่ทางด้านหลังตรงนู้นอ่ะทางด้านหลังตรงนู้นอ่ะ
อ๋อนั่นไงพี่ที่มาจากนราธิวาสอยู่ตรงนู้นนะคะมาไกลเลยนะคะ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
มาจากใต
ก็สามารถรั้บชมผ่านทาง <laughs> ไลฟ์ได้ด้วยนะคะ
ใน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 กล้องนี่หน้าเดียหน้าเดียแบบแดงมาก
ฮะ
รอ
หน้าเดียฉ่ำมาก
อ๋อ
อ่า
ที่ไม่ที่แดงเพราะว่าวิ่งไปให้น้องสมศรีแขวนโคมแล้วก็วิ่งมานี่
อ่าฮะ
อ่า
วันนี้เรามี เรามีโดรนนะคะที่
ครับ
เราสตาฟทิ้งไว้นะคะ อ่า
แต่แต่คือ
<laughs> อยากเห็นไหมเอ่ยนะคะ
แต่คือก็เข้าใกล้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวเกิดมีการ
ค่ะ
<laughs> ลงมานอนอยู่กับพื้นนะ
จากมุมกล้องนี่จะเหมือนเป็นกล้องวงจรปิดนะคะ
อ่
อีกมุ
อ่
า
มหนึ่งนะคะ
า
เป็นกล้องวงจรปิดแบบชั่วคราวนะคะ <laughs> นี่นี่
คือไม้สมราคากับราคาโทรศัพท์มากเลยนะคะ
กล้องวงจรปิดแบบชั่วคราวนะคะ
ฮัลโหลเหงาไหมอยู่ตรงนั้นคนเดียว
<laughs>
ตุ้มบอก
บางทีเราเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะไอโฟนเขาอาจจะมี moment เหงางี้หรือเปล่า
ไม่ขาตั้งกล้องนี่เป็นขาตั้งกล้องแบบรักโลกอ่าไม่ใช่ไม้ไผ่ธรรมดานะคะ
อ่า
เป็นไม้ไผ่ที่
ยังไงเอ่ยพิเศษยังไง
เออ
หันยังนะ
โอ้ ไก่
ไก่แตกหยาบหยาบ
เดี๋ยว
กำยังกำยังวันนี้
เออ
เออนะ
เป็นยังเป็นยังนะวันนี้ก็จะมาได้นี่นะเหงื่อยังแตกยังปู้อยู่เลย
ครับ ได้ละ
อ่า
ลองละอ่า
อ่า
นไข่อู้โตย
หันไปตรงนู้นปุ๊บจะคุยด้วยเลย
อ่า
อ่า
จะฟ้องแหละ จะบอกว่าไก่ฮกนี่หมูนะไก่ฮกกับปอตัวบ่ต้องฮก
อ่ะ
ตกใจไง
เมื่อกี้เราคุยอะไรกัน ถูก spin off หลายอย่าง
ขาตั้งโดนขาขาตั้งโดนเนี่ยเมื่อสักครู่นี้
อืมนะคะ ก็อยู่ที่ไหนกันกันบ้างนะคะ ทักทายกันมาได้นะคะ
อ่าพี่จุ๋มบอกว่า
อืม
ได้แขวนโคมออนไลน์แล้วนะคะแขวนให้อ่าใช่แล้ว
อ่า
ฮะ
ช่วงนี้ใครอยากแขวนโคมนะคะ อยากจะฝากแขวน
ครับ
อือหือ
ได้เลยนะคะ เมื่อวานแขวนให้เรียบร้อยนะคะ
ซึ่งเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นน้องสมศรีใช่ไหมน้องเดียที่
ใช่ น้องสมศรีน้องเมื่อกี้นี่มีมี
มาต้อนรับ
น้องเที่ยวที่มาเที่ยวอ่า
ครับ
แล้วก็แขวนแล้วก็ขึ้นไปอยู่บนคอน้องสมศรี เสร็จแล้วก็มีอาการแบบว่า
อือหือ
ไปไม่ได้แล้ว
กลัวเหรอ
เออ เอ๊ะ เขากลัวลง แต่มันเป็นการวัดใจ
มันจะมี มันจะมีความตื่นเต้นนะเพราะแค่ธรรมดาขี่เฉยๆที่มือต้องวางไว้บนหัวน้องช้างเนี่ยก็พอพอจะอันนี้แล้วตื่นเต้นพอแล้ว
เออ เออ
นี่ต้องมาถือโคม
เอาเอาเรียกว่าเป็น
แล้วมือต้องหนึ่งมือต้องวางไว้บนคอ
เออต้องฝึกกล้ามเนื้อขา
อ่า
หนีบคอน้องไว้นะคะ ไม่ต้องกลัวน้องหายใจไม่ออกนะ เพราะว่าเขาคอเขาใหญ่อยู่แล้วเออเออแต่
อ่าโอเคนะครับใครจะมาแขวนโคมนี่ฝึกสควอตไว้นะ
ใช่เออ ตอนแรกเขาบอกว่าจะฝากโคมมา
ใช่ไหม
ให้โฆษเอ่อให้ประชาสัมพันธ์ให้หน่อยใช่
ขาจะได้แข็งแรง
โคมเรามีแบบเล็กกับแบบใหญ่แบบเล็กจะหกสิบเก้าบาท
ครับผม
แบบแบบไม่ใช่ไม่เชิงใหญ่แบบกลางดีกว่าอ่ะแบบกลางราคาเก้าสิบเก้าบาท
อ่าอ่า อ่
อือหือ
อ่ะก็มีหลายสีนะคะ
า
ให้ได้เลือกดูว่าอยากจะให้น้องช้างเลือกสีให้ก็ได้อ่ะอย่างเมื่อสักครู่นี้พี่นุ้ยพี่นุ้ยก็ฝากให้น้องสีเลือกแล้วก็ฝากเขียน
ครับ อ
อ่ะพอดีแอดเดียตอืบให้ก็เลย
ม ให้คุณสมศรีเป็น
รับผิดชอบใช่
เชือกที่เลือกใช่ไหม
ใช
วัน่นี้พี่ๆเคอรี่เอาของมาส่งพวกเราใช่ไหมเอ่ย
ใช่แล้ว
ใช่ไหมใช่ไหมไม่ใช่ใช่ไหม
เมื่อกี้เมื่อกี้คุณ
อันนี้เป็นเสื้อทีมของเขา เขาบอกว่าช้างเขามีสี่งาเขาใส่เสื้อทีมมา
อ๋อ ช้างมีสี่งา
เออต้องไปถามพี่เขาว่าช้างสี่งายังไง
มันคือมันคืออะไรคะช้างสี่งา
ไปอ๋อ พวกกอมโฟทีเลียมพวกสมัยก่อนใช่ไหมอ่า
อ๋อ อ้าวช้างยุคแรกเป็นช้างแบบไหนคะ
เออเดี๋ยวก่อนนะคะ จะย้อนจริงๆใช่ไหม
เออลักษณะคล้ายๆอะไรเอ่ย
มันจะอาจจะคล้ายๆเหมือนแบบชะมด
หมูผสมสมเสร็จผสมชะมดผสม
เออ สมเสร็จเขาเรียกสมเสร็จใช่ไหมที่มีแบบจมูกออกมายื่นมานิดๆอ่ามีกอมโฟทีเลียม
เอ่อ
นี่นี่คุณอำนาจเนี่ยเออคุณอำนาจคุณกำนันเนี่ยเขาเป็นวิทยากรค่ายเยาวชนเรื่องเกี่ยวกับช้างตั้งแต่สมัยเออ
ว่าว่าว่า
วิวัฒนาการ
อ๋
วิวัฒนาการช้าง
อ่าเป็น
อ
Elephant Evolution นะคะ
อ่าของเดียอยู่ช้างต้น
แล้วก็
อ่า
อาจจะ
<laughs>
ซึ่ง
ข้อมูลผิด